เรื่องแรกในชีวิตที่ภูผาเพชรทองเคยเจอเรื่องนี้ ผมเคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์วัตถุมงคลมามากมายหลายร้อยเรื่อง ได้รับรู้เรื่องราวมามากมายหลายร้อยเรื่อง เกี่ยวกับความอัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการบูชาวัตถุมงคล แต่เรื่องนี้ไม่เหมือนเรื่องอื่นและมีบุคคลถึงสองท่าน เจอในลักษณะเดียวกันกับวัตถุมงคลรุ่นเดียวกัน พระปิดตาแม่สีดาจันทร์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะทุกๆช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับนะเอ่อร้อยเรื่องพุทธคุณโดยภูผาเพชรทองหรือทาง YouTube นะครับนะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณหรือนะแพลตฟอร์มอื่นนะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆนะถ้าเกิดใครดูแพลตฟอร์มไหนก็ฝากกดติดตามแพลตฟอร์มนั้นไว้ได้เลยนะคลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงจากพี่ๆทั้งสองท่านนะที่ได้มาบูชาวัตถุมงคลจากเราไปเป็นพระปิดตาแม่สีดาจันทร์แล้วเกิดประสบการณ์ขึ้นแล้วเป็นลักษณะประสบการณ์ที่ คล้ายๆกัน แล้วเป็นสิ่งที่เรายังหาคำตอบไม่ได้วันเวลาผ่านมาราวๆสักสิบกว่าวันได้ประมาณสิบวันเพิ่งจะมาเจอคำตอบนะเป็นคำตอบที่ทำให้ผมต้องอึ้งมากนะก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะพี่ว่าเรื่องนี้นะเป็นเหตุการณ์จริงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะครับนะท่านที่หนึ่งก็คือพี่นุสงขลาแล้วก็ท่านที่สองนะครับนะพี่พลนนทบุรีนะครับนะพี่ทั้งสองท่านที่ส่งเรื่องราวนี้เข้ามาให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณเหตุการณ์เนี่ยเราต้องย้อนกลับไป ในเดือนกรกฎานะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยเราก็เริ่มนำวัตถุมงคลนะของแม่สีดาจันทร์นะมาให้เช่าบูชาแล้วก็เริ่มทำคลิปวิดีโอนะบอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ต่างๆนะทั้งในไลฟ์สดก็ดีหรือว่าในคลิปวิดีโอก็ดีนะครับนะก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะก็เริ่มสนใจมาบูชาประสบการณ์เกิดขึ้นมากมายแต่ประสบการณ์นี้น่าสนใจมากนะท่านที่หนึ่งเลยนะพี่นุสงขลานะพี่นุมาเช่าก่อนเลยนะพี่นุก็มาดูนะเห็นแล้วพี่นุเป็นคนชอบพระปิดตาอยู่แล้วนะพี่นุก็บอกว่ามีพิมพ์ไหนอะไรไงมั่งนะพี่นุก็ถูกใจนะพระปิดตาเนื้อผงตะกรุดเงินนะผมก็ถ่ายรูปพร้อมกับเอ่อเลขแท็กไปพี่นุนะครับนะพี่นุปิดเรียบร้อยก็ถ่ายรูปพร้อมเลขแท็กไปพี่นุบอกว่าเห็นแล้วขนลุกเลยผมก็เลยขออนุญาตถามนะครับพี่ทำไมถึงขนลุกนะพี่นุก็เลยบอกว่าน้องภูดูสิดูเข้มขลังมากนะดูขนลุกเลยนะครับนะทีนี้นะผมก็จัดส่งวัตถุมงคลไปพี่นุนะพี่นุก็ทักกลับมาบอกนะว่าวัตถุมงคลถึงแล้วนะน้องภูนะเป็นที่เรียบร้อยนะพี่เนี่ยต้องพอวัตถุมงคลถึงเนี่ยนะพี่เขาก็ได้เห็นนะผู้หญิงนะครับนะสูงขาวนะครับนะใส่เสื้อ แขนยาวสีขาวนะยืนอยู่บริเวณหน้าบ้านพี่เขา นะผมก็เอ๊ะผมก็เลยลองส่งรูปของแม่สีดาจันทร์เพราะตอนนั้นน่ะเรามีแค่รูปเดียวคือรูปของแม่สีดาจันทร์นะที่นั่งพับเพียบนะครับนะแต่ว่ารูปแม่สีดาจันทร์รูปนั้นคือท่านไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตสีสีขาวแขนยาวนะแต่เป็นผู้หญิงลักษณะคล้ายๆกันนะคือเป็นผู้หญิงขาวนะครับนะหุ่นดีขาวๆนะผมยาวๆลักษณะคล้ายๆกันผมก็เลยส่งให้พี่เขาดูนะพี่เขาก็ตอบประมาณว่าไม่น่าจะใช่นะครับนะลักษณะประมาณว่าไม่น่าจะใช่ผมก็เก็บความสงสัยอันนั้นไว้ก็คิดไปต่างๆนานาเลยนะจะเป็นเจ้าที่หรือเปล่าเป็นเทวดาอารักษ์วัตถุมงคลหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรเอ่ยนะเรายังหาคำตอบไม่ได้ก็เก็บความสงสัยนี้ไว้นะจนมาผ่านมาไม่กี่วัน พี่พลนะพี่พลนนทบุรีก็ได้วัตถุมงคลถึงบ้านพี่เขาพอดีนะพอถึงเสร็จปุ๊บนะพี่พลเขาก็ทำตามความเชื่อนะพี่พลก็กางโต๊ะเลยนะตั้งบริเวณหน้าบ้านนะกลางแจ้งนะพี่พลก็เอาน้ำเปล่ามาหนึ่งแก้วนะกอธิษฐานนะเปิดวัตถุมงคลนะเปิดวัตถุมงคลขึ้นมานะของพี่พลนี่ปิดไปนี่ก็จะเป็น พระปิดตาเนื้อผงตะกรุดทองคำแล้วก็รูปหล่ออุดมวลสารตะกรุดเงินนะครับนะแล้วก็พี่พลเขาก็เอาทั้งสององค์นะมาเปิดกล่องแล้วก็เอาน้ำหนึ่งแก้วมาตั้งแบบเต็มๆเลยนะแล้วก็อธิษฐานบอกแม่สีดาจันทร์ว่าแม่มาเหนื่อยๆนะครับนะดื่มน้ำดื่มท่าก่อนอะไรพี่เขาก็พูดไปประมาณนี้นะดื่มน้ำดื่มท่าให้เรียบร้อยก่อนนะแม่นะนะครับนะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้คือถ้าเกิดใครบูชาไปนะจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับนะแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับพี่ๆนะทีนี้ พี่พลเนี่ยนะก็ทำพิธีอะไรของตามความเชื่อพี่พลเสร็จไปที่เรียบร้อยนะพี่พลก็นะครับนะกลับเข้าบ้านนะแล้วก็ถึงเวลานอนนะพี่พลก็นอนหลับไปพี่พลก็ฝันว่าพี่พลเนี่ยได้เดินไปตรงสระน้ำสระใหญ่นะมีอยู่สองสระแล้วก็ได้พบเจอผู้หญิงหนึ่งคนนะที่เดินมาหาพี่พลนะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะเดินลักษณะก็คล้ายกันเลยนะคือผอมนะลักษณะหุ่นดีนะผอมนะขาวนะผมยาวนะเดินเข้ามาหาพี่พลแล้วบอกว่าอยากกินน้ำนะครับนะพี่พลก็เลยบอกว่าให้กินน้ำบ่อนี้สิครับนะน้ำบ่อนี้คือสะอาดมากนะพี่พลก็เลยเอามือของพี่พลเนี่ยนะตักน้ำขึ้นมานะแล้วก็ยื่นให้กับผู้หญิงท่านนี้นะผู้หญิงท่านนี้ก็กินจนหมดนะหลังจากนั้นนะพี่พลเนี่ยก็หงายท้องนะลงไปในสระน้ำนะแต่ว่าความการที่หงายท้องลงไปในครั้งนี้ไม่ได้มีความตื่นตระหนกตกใจแต่ลงไปด้วยความสุขนะที่เย็นละเยือกและรู้สึกมีความสุขนะที่ได้ลงไปในบ่อน้ำสระนี้นะครับนะและพี่พลก็ตื่นขึ้นมานะพี่พลคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกันกับการที่พี่นะครับนะตั้งโต๊ะนะนำน้ำถวายให้กับแม่สีดาจันทร์ นะอาจจะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องพี่พลก็เลยส่งเรื่องราวนี้มาให้ผมนะผมก็เลยเหมือนเดิมนะเอารูปให้พี่เขาดูในไลฟ์สดเพราะพี่พลจะมาดูไลฟ์สดอยู่ตลอดนะใช่ไหมพี่นะพี่พลก็ว่าน่าจะยังไม่ใช่นะครับนะเพราะว่าในลักษณะที่พี่พลเขาเอ่อพูดมาเนี่ยก็คือเป็นนะผู้หญิงใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับนะเป็นลักษณะผู้หญิงขาวๆนะผอมๆนะหุ่นดีๆนะหน้าตาดีเหมือนกันแต่ว่าการแต่งตัวไม่เหมือนกันเราก็เลยยังหาคำตอบไม่ได้ซึ่งผมก็ มาสองเรื่องแหละนะผมก็เลยรับฟังเอ๊ะนี่คือสองเรื่องเลยนะที่มีผู้หญิงลักษณะใส่เสื้อเชิ้ตนะครับนะเอ่อสีขาวๆนะแล้วเป็นผู้หญิงขาวหุ่นดีนะผมยาวลักษณะคล้ายกันมากแต่ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้อยู่ดีนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะเรื่องนี้ก็จบไปในเดือนกรกฎาคมทั้งสองท่านนะก็จบไปผมก็คงต้องทิ้งค้างไว้ก่อนนะเพราะผมก็ไม่รู้จะไปหาคำตอบได้ยังไงจนมาในเดือนสิงหานะในเดือนสิงหาช่วงราวๆประมาณวันที่แปดนะประมาณวันที่แปดเนี่ยผมเนี่ยก็ได้เปิดโทรศัพท์นะนั่งไล่ดูไปเรื่อยๆตามปกติเข้าไปใน Facebook นะตามปกติก็ไปเปิดดูเปิดดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเจอภาพหนึ่งที่ต้องหยุดและขนลุกไปทั้งตัวคือภาพนี้เลยครับพี่ ภาพนี้ที่ทำให้ผมต้องหยุดและขนลุกไปทั้งตัว เพราะเรื่องของพี่นุเนี่ยวิ่งเข้ามาในหัวผมทันทีผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวแขนยาว และผมก็นึกขึ้นได้ว่ามีอีกหนึ่งท่านนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครนะผมก็เลยรอมาอีกหนึ่งวันนะที่เปิดไลฟ์สดผมก็เลยรีบส่งเรื่องนี้นะครับนะเออรีบส่งภาพนี้ไปให้กับพี่นุนะให้กับพี่นุดูนะครับนะก็ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็มาเล่าในไลฟ์สดว่าผมเจอคำตอบแล้วนะว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร นะผมเจอคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็บอกว่าอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเรื่องใครนะจำไม่ได้นั่งนึกต้องนานว่าเรื่องใครแล้วพี่พลเขาก็แสดงตัวออกมาว่าพี่เองเรื่องของพี่เองเห็นแล้วขนลุกไปทั้งตัวเลยนะผมก็ส่งเขาบอกว่าช่วยส่งภาพนี้มาให้พี่หน่อยผมก็ส่งให้พี่เขาดูพี่ก็เขาก็ดูปุ๊บเขาบอกเห็นแล้วก็ขนลุกเลยนะบอกใช่เลย ผู้หญิงคนนี้แน่นอนที่เขาเห็นในความฝันบอกใช่เลยเหมือนกันเป๊ะเลย ผมต้องขออนุญาตนะครับนะเจ้าของภาพด้วยนะผมได้มาจากในกลุ่มนี่แหละนะในกลุ่มของแม่ศรีดาจันทร์แต่ผมจำไม่ได้นะว่าภาพเนี้ยใครเป็นผู้โพสต์นะพอผมเห็นภาพเนี่ยผมก็ขนลุกแล้วก็มัวแต่ดีใจแล้วก็รีบเซฟภาพนั้นเอาไว้นะเพื่อที่แบบจะไปหาคำไปไปหาคำเราหาคำตอบได้แล้วอ่ะอยากจะไปบอกพี่ๆอ่ะคือตื่นเต้นมากนะผมก็นะรออีกวันนึงเลยนะมาไลฟ์สดแล้วก็มาบอกให้กับพี่ๆได้ฟังว่าเรื่องนี้ผมเจอคำตอบแล้วคือรูปนี้ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนผมเคยเห็นเพียงแค่รูปเดียวผมนึกว่ารูปแม่ศรีดาจันเนี่ย มีภาพวาดเพียงแค่รูปที่เป็นรูปนั่งรูปเดียวนะผมเข้าใจแบบนั้นนะแต่จริงๆแล้วมีอีกหนึ่งรูปนะก็คือเป็นรูปยืนของแม่ศรีดาจันทร์ด้วยนะก็เลยเป็นเหตุเหตุเนี้ยนะที่เกิดขึ้นนะในคลิปวิดีโอนี้นะที่เราได้รู้คำตอบว่าแม่ศรีดาจันทร์เนี่ยได้เดินทางไปหากับผู้ศรัทธาทั้งสองท่านนี้ เนาะคนหนึ่งอยู่นนทบุรีนะคนหนึ่งอยู่ที่สงขลานะพี่ๆทั้งสองท่านนี้ไม่รู้จักกันนะนะครับนะเขาก็ต่างคนก็ต่างเอ่อพิมพ์ไลน์นะส่งมาให้ผมนะเล่าเรื่องราวส่งมาให้ฟังแต่แล้วเมื่อเรื่องนี้จบไปแล้ว แล้วก็ได้พูดคุยกันไปที่เรียบร้อยนะแล้วหลังจากนั้นมาพี่พลก็ได้มาบูชาแม่ศรีดาจันทร์ไปอีกหนึ่งชุด เป็น รอยองค์นะก้นมหาชนวน แล้วพี่พลก็เจอประสบการณ์อีกหนึ่งเรื่องนะที่เป็นเรื่องที่บอกเลยว่าต้องว้าวมากและเดี๋ยวผมจะเอาไว้เล่าในคลิปต่อไปแล้วกันนะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วแล้วพี่นุก็ได้เจอประสบการณ์เฉดเช่นเดียวกันกับพี่พลเหมือนกัน สองคนนี้เจอประสบการณ์เหมือนกันเลยคือโชคดีทั้งสองคนเลยนะครับนะเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เราได้รู้คำตอบว่าผู้หญิงขาวหุ่นดีใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเป็นใครวันนี้ได้รู้แล้วคือแม่สีดาจันทร์ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ นะเป็นครั้งแรกเลยผมเล่าเรื่องราวประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายในช่องร้อยเรื่องพุทธคุณมีประสบการณ์เป็นร้อยๆเรื่องนะคนที่ส่งเข้ามาเป็นร้อยๆเรื่องโอ้โหจะบอกว่าถ้ารวมระยะเวลาสามปีเนี่ย ผมว่าน่าจะถึงพันเรื่องนะที่ผมได้รับรู้มาบางคนเขาก็เล่าให้เราฟังแต่ว่าไม่อยากให้ออกอากาศนะอยากจะเล่าเป็นประสบการณ์ให้ภูผาฟังเฉยๆนะบางคนก็ไปเจอกันต่อหน้าก็เล่าให้ฟังนะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้นำเรื่องของพี่ๆมาทำนะเป็นคลิปวิดีโอนะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายแต่ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเหมือนที่ผมบอกไปทุกๆครั้งว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ท่านนับเป็นรุ่นไม่ได้นับเกจิคณาจารย์นะนะนับเป็นรุ่นรุ่นเดียวเป็นรุ่นที่ตั้งแต่ผมทำช่องร้อยเรื่องพุทธคุณมาเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่มีประสบการณ์เยอะที่สุดแล้วเร็วที่สุด ตั้งแต่ทำคลิปวิดีโอมานะนี่คือประสบการณ์ที่มาเร็วสุดเจอเยอะสุด แล้วก็โอ้โหมีอย่างต่อเนื่องแต่ละคนทุกวันนี้วันนี้พี่ดาวเจ้าของเรื่องที่แล้วอ่ะยังวันนี้ก็ยังได้โทรคุยกันอยู่เลยนะนะวันที่อัดคลิปวิดีโอเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขาก็ได้โชคตักต่อเนื่องมาจากแม่สีดาจันทร์ตลอดนะครับนะมาตลอดเลยนะปัจจุบันนี้ก็ยังได้โชคลาภอยู่จากแม่สีดาจันทร์นะมาอยู่ตลอดเรื่อยๆหลายๆคนก็ได้พบเจอเรื่องนะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแบบเนี้ยนะมาตลอดเรื่อยๆยังมีอีกหลายๆเรื่องนะพี่เรื่องการงานเรื่องอะไรเงี้ยอีกหลายเรื่องเดี๋ยวผมจะมาทำให้ฟังในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็ จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะพอเรื่องราวที่เราหาคำตอบเราได้รับรู้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันนะเท่ากับว่าเรื่องราวของแม่สีดาจันทร์ตั้งแต่เรานำมาให้เช่าบูชาเนี่ยนะที่มีคนส่งเรื่องราวเข้ามาเนี่ยได้เจอแม่สีดาจันทร์เนี่ยมีสองท่านรวมผมด้วยเป็นสามท่าน นะครับนะรวมประสบการณ์แรกของผมเลยนะเป็นสามท่านนะครับนะก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะพี่ในคลิปวิดีโอเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวจะนั่งฟังกันยาวเกินไปคลิปนี้ขออนุญาตนะยาวนิดนึงพี่เพราะเป็นประสบการณ์ที่ สุดจริงๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนสวัสดีครับ